ต่อไปเป็นวาระที่ 3.3 นะครับ กระทู้ถามสดของท่านนภาพล จิรกุลนะครับ เรื่องความคืบหน้าโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาการกัดเซาะ ชายฝั่งทะเลบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร และศูนย์สำรวจเฝ้าระวังชายฝั่งนะครับ เชิญท่านนภาพลครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ผมนายนภาพล เจรกุลสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตบางกอกน้อยท่านประธานครับที่ต้องยื่นญัตตินี้เพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ มีผลกระทบนะกับสิ่งแวดล้อมและพี่น้องประชาชน นะบริเวณ ชายทะเลบางขุนเทียนนี่ค่อนข้างจะมาก และก็เป็นโครงการที่กรุงเทพมหานครเนี่ย ของบ นะ อุดหนุนที่กรุงเทพมหานครให้เป็นงบกทม 100% และเป็นโครงการที่ใช้งบประมาณค่อนข้างจะเยอะคือ 16,620 ล้านบาทประมาณท่านประธาน พอดีมี พี่น้องประชาชนร้องเรียนมาท่านประธานครับ เกี่ยวกับการก่อสร้าง ในจุดดังกล่าว นะครับ เพราะว่า ทั้งในข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายที่ผมจะสอบถามทางท่านผู้ว่าไปนะฮะในโอกาสต่อไปท่านประธาน คือโครงการนี้ต้องเรียนท่านประธานว่า เป็นโครงการที่มีการทำ EIA นะฮะเป็นโครงการก่อสร้าง นะครับก่อสร้างแนว ป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำกัดเซาะ ชายฝั่งทะเลบางขุนเทียนท่านประธาน ระยะทางก็ค่อนข้างจะไกลพอสมควรและยาวพอสมควรท่านประธาน แล้วโครงการนี้เป็นโครงการที่ต้องทำ EIA แล้วต้องขออนุญาต ยกเว้นมติครม.ขออนุญาตกรมทรัพยากรธรรมชาตินะฮะ แล้วก็ต้องขออนุญาตกรมเจ้าท่าในการดำเนินการมี3หน่วยงานต้องขออนุญาตด้วยท่านประธาน ผมขออนุญาตที่จะถามเรื่องการ EIA ก่อนท่านประธานเพราะ EIA นี่ค่อนข้างจะมีปัญหา ในการทำ EIA ท่านประธานเท่าที่ทราบมาเนี่ยพี่น้องประชาชนบริเวณนั้นเนี่ย บอกว่ามีการ ให้พี่น้องประชาชนไปด้วย แต่ในการทำ EIA เนี่ยไม่ได้ให้พี่น้องประชาชนรับรองในการทำ EIA เป็นเพียงแค่ให้เข้าร่วมประชุมเท่านั้นเอง แต่อย่างไรก็ตามท่านประธานฮะสำนักระบายน้ำในเจ้าฐานะเจ้าของโครงการเนี่ย ได้บอกว่า EIA ผ่านแล้ว นะ ผ่านแล้ว แล้วก็มีผลบังคับพอผ่านมีผลบังคับ5ปีนับแต่ทำ EIA ท่านต้องเริ่มดำเนินการโครงการภายใน5ปีนับแต่ EIA ผ่าน แต่โครงการนี้ท่านประธานฮะ EIA เนี่ย ผ่านแล้ว และก็ต้องดำเนินการภายใน5ปี คือต้องดำเนินการภายใน วันที่ 24 ธันวาคม พ.ศ. 2567 ต้องดำเนินการภายในท่านประธาน แต่ปรากฏว่าท่านประธานครับ ระยะเวลาภายในที่ผมเมื่อสักครู่นะฮะ 24 ธันวา 67 เนี่ย ทางกรุงเทพมหานครโดยสำนักงานไม่ได้ดำเนินการก่อสร้างอะไรเลยในพื้นที่นี้ท่านประธาน เมื่อไม่ดำเนินการก่อสร้างท่านประธานฮะ ตามกฎหมายเนี่ยนะ ตามกฎหมายและตามเจตนารมณ์ของกฎหมาย ส่งเสริมและรักษาคุณภาพ สิ่งแวดล้อมแห่งชาติท่านประธานฉบับที่2 พ.ศ. 2561 เนี่ย 561 ท่านประธานนะ ถ้าไม่ดำเนินการภายใน5 ปีท่านประธาน มันต้องมีการทบทวนนะ ทบทวน EIA ใหม่ ขอทบทวน EIA ใหม่หรือจัดทำ EIA ใหม่ท่านประธาน เพราะสภาพท่านประธานนะสภาพแวดล้อมในบริเวณดังกล่าวเนี่ย5 ปีไปแล้วเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงฮะ เปลี่ยนแปลง EIA ทำแต่5 ปีที่แล้วนี่มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงและสภาพพื้นที่เปลี่ยนไปฮะ ฉะนั้นแล้วท่านประธานนะตามกฎหมายบอกว่าคันถ้าเกิน5 ปีเนี่ยถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยต้องทำใหม่ฮะ ในกรณีนี้ท่านประธานผมเลย นะขอสอบถามทางท่านผู้บริหารนะผู้ว่านะครับว่าในกรณีแบบนี้นะฮะ เพราะตอนนี้มีการก่อสร้างและชาวบ้านร้องเรียนมาด้วยท่านประธานในกรณีแบบนี้หาก EA ไม่ผ่านและท่านดำเนินการเนี่ยอนาคตต่อไปเพราะตอนนี้เท่าที่ทราบท่านประธานนะ ชาวบ้านนี่ร้องเรียนอยู่ แล้วก็มีขึ้นป้ายท่านประธานนะมีทำคลิปทำอะไรเต็มนะผมไม่อยากเปิดเพราะใช้เวลานานท่านประธานมีทำคลิปติดป้ายนะ เกี่ยวกับการก่อสร้างด้วยเพราะมีผลกระทบมีขนของขนอะไรเข้าไปเนี่ยทั้งวันทั้งคืนท่านประธานชาวบ้านเดือดร้อน ฉะนั้นผมเรียนถามท่านประธานผ่านไปถึงท่านผู้ว่าว่าในกรณี EIA ที่ครบ5 ปีแล้วท่านยังไม่ดำเนินการอะไรเลยเนี่ย ท่านไม่มีการทบทวน หรือไม่มีการจัดทำ EIA ใหม่เนี่ยมันจะมีปัญหา ทางด้าน กฎหมายหรือ ทางด้านเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมยังไงหรือไม่ครับขอบคุณครับคำถามที่หนึ่งครับท่านประธาน
ขอบคุณท่านนภาพลนะครับ เชิญท่านผู้ว่าครับ
ครับ <coughs> กราบเรียนท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับขอบคุณสำหรับกระทู้นี้นะจะเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่ากรุงเทพมหานครเรามีชายฝั่งทะเลประมาณ 4.7 กิโลเมตรแล้วก็บริเวณบางขุนเทียนเนี่ยมีการถูกกัดเซาะไปประมาณเกือบ1 กิโลเมตรแล้วครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็เป็นประเด็นที่พี่น้องประชาชนในหลายฝ่ายก็อยากจะให้มีการป้องกันการกัดเซาะกรุงเทพมหานครก็ได้มีการทดลองทำหลายรูปแบบนะเป็นไม้ไผ่เป็นหลายรูปแบบแต่สุดท้ายแล้วก็มีการศึกษาจนกระทั่งปี 2556 ถึง 2560 เนี่ยก็มีการประชุมทำ EIA และมีการเสนอแผนเรียบร้อยต่อคณะกรรมการ สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็พอเราพวกทีมของเราเองฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติเข้ามาก็คือเอาโครงการนี้มาทำต่อเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องนะครับสำหรับกระบวนการขั้นตอนต่างๆของ EIA เนี่ยเราก็ได้มีการซักถามเจ้าหน้าที่ซึ่งอยู่ในโครงการนี้มาตลอดว่ามีการดำเนินการได้ครบถ้วนก็มีการยืนยันนะครับส่วนรายละเอียดเดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านรองวิษณุได้กรุณาให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ EIA เรื่องประเด็น 5 ปี ซึ่งเข้าใจว่ามีการดำเนินการ ก็จะเป็นเรื่องประเด็นการขอมติครม.ภายใน 5 ปี หลังจากที่รายงานศึกษาออกมาเดี๋ยวขออนุญาตท่านรองวิษณุช่วยชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมครับ
เชิญท่านรองวิษณุครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรตินะครับ สำหรับประเด็นคำถามตัวนี้นะครับคือต้องเรียนขอเรียนอย่างนี้ครับที่เราทำ EIA มาเนี่ย ก็เพื่อ ประกอบการขออนุมัติจากคณะรัฐมนตรีนะครับเพื่อ ขอ ยกเว้นมติครม.ในการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ป่าชายเลนคือในพื้นที่ 4.7 กิโลเมตรเนี่ยมันจะมีส่วนที่ต้องใช้ป่าชายเลนอยู่ประมาณสัก3ไร่นะครับซึ่งมีมติครม.อยู่ว่า จะดำเนินการอะไรก็ต้องขอยกเว้นตรงนี้ต้องขออนุมัติจากครม.ก่อนนะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ย เรื่องของ EIA เนี่ยก็จะเขียนว่า สามารถนำไปใช้เพื่อเสนอขอความรับผิดชอบจากขอความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีหรือประกอบการพิจารณาอนุญาตตามกฎหมายได้เป็นระยะเวลา 5 ปีนับแต่วันที่สำนักงานนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อมนะครับได้มีหนังสือแจ้งความเห็นของคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติซึ่งจะครบกำหนดในการนำเสนอคณะรัฐมนตรีภายในวันที่ 24 ธันวาคม 2567 ซึ่งเรื่องของเรา EIA เนี่ยที่เราไปขอ มติคณะรัฐมนตรียกเว้นการปฏิบัติตามมติครม.เกี่ยวกับการห้ามใช้ พื้นที่ห้ามใช้ประโยชน์ในพื้นที่ป่าชายเลนเนี่ยเราได้รับ การอนุมัติจากครม.เนี่ยในวันที่ 19 ธันวาคม 2567 นะซึ่งก่อนครบกำหนด 5 ปีตามที่ รายงานศึกษา EIA ครับ
เชิญท่านนภพลครับ
ท่านประธานครับ คำถามที่หนึ่ง ยังตอบไม่เคลียร์ครับขอเพิ่มเติมท่านประธานนะเรื่อง EIA ท่านประธานคืองี้ท่านประธาน ถ้า ดูตามพระราชบัญญัติ ส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติพ.ศ. 2561 ฉบับที่ 2ท่านประธาน EIA เนี่ย ที่ทำเนี่ยเมื่อผ่านไปแล้วท่านประธานต้องเริ่มดำเนินการภายใน5ปีนะไม่ใช่ไปขออนุญาตมติครม.ภายใน5ปีนะครับท่านประธาน โครงการนี้ที่ขอครม.เพราะว่าครม.มีมติ ถึง3ฉบับห้ามดำเนินการก่อสร้างในพื้นที่ป่าชายเลนบริเวณดังกล่าว นะครับไม่ใช่มีเฉพาะครม.ท่านประธานนะมีของกรมทรัพยากรธรรมชาติด้วยว่าห้ามสร้างบริเวณนี้ ตอนที่ท่านทำโครงการนี้จนมาขอเงินที่สภาเนี่ยขอเป็น 100% เนี่ยท่านประธาน นะ ท่านยังไม่เพิ่งรู้นะฮะว่าต้องขอ นะต้องขอยกเว้นมติครม.ต้องขออนุญาตจากกรมทรัพยากรธรรมชาติ ท่านเพิ่งรู้ด้วยท่านประธานคือความพร้อมโครงการนี้ไม่มี ครับฉะนั้นท่านประธานที่ท่านตอบว่าเพื่อเอา5ปีไปขอมติครม.เนี่ยผมว่ามันอาจจะขัดกับพรบที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ เพราะตามจริงเนี่ยเมื่อมี EIA ออกแล้วเนี่ยท่านต้องเริ่มก่อสร้างภายใน5ปีฮะ แต่มติครม.แต่ว่าภายในวันที่24ธันวาคมเนี่ยพ.ศ. 2567 เมื่อ EIA ครบ5ปีท่านยังไม่เริ่มดำเนินการอะไรเลย ซึ่งมันขัดกับพรบกฎหมาย ฉะนั้นการขออนุญาตมติครม.กับการเริ่มดำเนินการก่อสร้างในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมันคนละเรื่องกัน หากท่านไม่ดำเนินการก่อสร้างในระยะเวลาที่ผมพูดถึงคือวันที่24ธันวา นะ67ท่านประธานนะ ท่านต้องมีการทบทวน EIA ใหม่ หรือไม่มีการทำ TA ใหม่ ไม่แน่ใจว่าความเข้าใจของผมถูกต้องไหมท่านประธานถ้าท่านตอบในสภาอย่างนี้ได้เป็นบันทึกได้ท่านประธานว่าใช่ไหม หรือ EIA นี่ทำเพียงแค่ไปขอยกเว้น นะยกเว้นมติครม.ที่มีทั้ง3ฉบับที่ออกมาห้ามดำเนินการก่อสร้าง สิ่งต่างๆในบริเวณนี้ครับท่านประธานครับขออนุญาตขอเพิ่มเติมครับขอบคุณครับ
เชิญท่านรองผู้ว่าครับ
ครับขอบคุณครับคำถามที่2นี่คือผมว่าชัดเจนนะครับคืออย่างที่
คำถามที่1นะท่านประธานนะ
คำถามที่1ที่ท่านสมาชิกได้ถามมาตรงเลยครับสรุปตรงคือว่า มันอยู่ในเงื่อนไขการทำ EIA ครั้งนี้นะครับว่าเราทำเพื่อขอยกเว้นมติครม.นะครับเพื่อให้ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ป่าชายเลนนี้ได้นะครับ
คำถามที่หนึ่งโอเคไหมครับสำหรับคำตอบ
ครับ คือว่าท่านฮะคือท่านตอบว่าทำเพื่อยกเว้นมติ EIA ทำเพื่อไปขอยกเว้นมติครม.แสดงว่าท่านไม่ได้ทำเพื่อจะสร้างใช่ไหมฮะ เพราะเมื่อกี้ที่ผมบอกกับท่านประธานทีแรกท่านประธานว่าที่ท่านเรียก ที่หน่วยงานเนี่ยเรียกพี่น้องประชาชนบริเวณนั้นไปซักถามเนี่ยเพียงแต่ให้ลงชื่อเข้าร่วมประชุมเท่านั้น แสดงว่าถ้าท่านยืนยันบอกว่าทำเพื่อไปขอมติครม.ท่านประธานนะแสดงว่า EIA ในการทำผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมนั้นท่านไม่ได้ทำใช่ไหม ท่านประธานนึกออกนะฮะมันต้องแยกกันนะท่านตอบว่าทำเพื่อขอนำไปขอมติครม.เพื่อยกเว้นสร้างอย่างเดียว ใช่ไหมยกเว้นการสร้างนะแต่ในการสร้างนั้นท่านทำไหมแสดงว่าท่านไม่ได้ทำใช่ไหมฮะ ท่านนึกออกไหมฮะ เพราะพี่น้องประชาชนบริเวณนั้นเขามีหนังสือท่านประธาน ว่าที่เขาไปร่วมประชุมเนี่ย ท่านไม่ได้หมายถึงทำ EIA แต่ให้เขาเข้าร่วมประชุมเท่านั้น จริงๆผมยังมีไอวิดีโอให้ท่านดูระยะยาวท่านยาวเลยแต่หลายนาทีมันจะเกินเวลาท่านประธานใช้เวลา20นาทีนั่นเองฉะนั้นท่านประธานนะตรงนี้เป็นคำตอบแต่ผมไม่ขอถามต่อท่านประธานนะได้สรุปได้ว่า EIA ที่ทำเนี่ยทำเพื่อไปขอ ให้ครม.ยกเว้น นะฮะยกเว้นเท่านั้นเองนะงั้นท่านประธานขอสรุปนี้นะฮะ คำถามที่สองท่านประธานนะ คำถามที่สองท่านประธานตอนนี้ท่านเริ่มดำเนินการแล้ว เริ่มดำเนินการแล้ว แต่ปรากฏว่าท่านประธานนะ หน่วยงานที่ท่านขออนุญาตเนี่ย ซึ่งทำในน่านน้ำหรือทะเลอะไรก็ตามต้องขออนุญาตกรมเจ้าท่าท่านประธาน ท่านได้ทำหนังสือท่านประธานสำนักระบายน้ำโดยกทมเนี่ยได้ทำหนังสือถึงกรมเจ้าท่า3ฉบับ นะฉบับที่1นะท่านประธาน ในกทที่ 1002/3198 ฉบับลงวันที่ 20 สิงหาคม พ.ศ. 2566 นะ ขออนุญาตกรมเจ้าท่าขอก่อสร้าง แนวเขื่อนกั้นน้ำเนี่ยป้องกันน้ำกัดเซาะตรงนี้ท่านประธาน แล้วการขออนุญาตท่านประธานกรมเจ้าท่าต้องออก พิจารณาภายใน120 วันนะท่านประธาน ตามกฎกระทรวง แต่ปรากฏว่าพอ120 วัน กรมเจ้าท่าไม่อนุญาตท่านประธานนะ กรุงเทพมหานครขออีกฉบับหนึ่งฮะทำเพื่อทบขอติดตามความคืบหน้า นะเป็นหนังสือกทที่ 1002/1051 ฉบับลงวันที่ 22 สิงหาคม พ.ศ. 2567 ฮะ ทำไปแล้วธรรมดานะ กรมเจ้าท่าก็ยังไม่อนุญาตนะยังไม่มีหนังสือพิจารณาจนในที่สุดท่านประธานทำหนังสือฉบับที่3ด่วนที่สุด นะ ถึง ในการก่อสร้างนะฮะ แนวป้องกันน้ำป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำกัดเซาะชายฝั่งทะเลบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครและศูนย์ตรวจและเฝ้าระวังชายฝั่ง ในหนังสือที่กท 1002/2370 ฉบับลงวันที่ 16 มิถุนายน 2568 ฮะ หนังสือทั้ง3ฉบับท่านประธานนะ ที่ทำไปเนี่ยกรมเจ้าท่าไม่มีคำตอบ ไม่ได้มีอนุญาตให้ดำเนินการก่อสร้างเลยท่านประธาน เมื่อไม่มีการก่อสร้างเนี่ยเราก็ก่อสร้างไม่ได้ท่านประธาน เพราะท่านประธานจะเห็นนะฮะว่า ไอ้ที่บ่อบำบัดที่ฝั่งธนบุรีที่มีปัญหาที่ท่านวิรัตถมยะเอ่ยนามท่านที่อภิปรายบ่อยๆเขตบางกอกใหญ่ บางกอกน้อยเนี่ยท่านประธาน ที่ทำไม่ได้เพราะกรมเจ้าท่าไม่อนุญาตเช่นเดียวกันท่านประธาน เลยล่าช้า แต่ตรงนี้ทั้ง3ฉบับไม่มีฉบับไหนเลยฮะ ที่กรมเจ้าท่าบอกว่าอนุญาตให้ดำเนินการแล้วท่านประธาน เมื่อไม่ดำเนินการแล้วท่านประธานนะ เราเข้าไปทำเนี่ยถ้าเกิดปัญหาท่านประธาน ถ้าเกิดปัญหาเราทำยังไงฮะท่านประธานผมเรียนถามท่านประธานถึงท่านผู้บริหารผมขอเรียนถามท่านประธานนะถึงท่าน ฝ่ายบริหารว่าในกรณีแบบนี้เนี่ย หากว่ากรมเจ้าท่าไม่อนุญาตนี่เนี่ย ท่านเข้าไปดำเนินการเนี่ย มันจะผิดนะ ตาม พระราชบัญญัติ การเดินเรือในน่านน้ำไทยพ.ศ. 2500 พ.ศ. 2456 ฮะ ตรงนี้ทางฝ่ายบริหารจะทำยังไงท่านประธานเกิดว่าฝ่ายกรมเจ้าท่ายังไม่ดำเนินการอนุญาตและท่านก่อสร้างไปแล้วผมเรียนถามนะท่านประธานครับ
ครับเชิญฝ่ายบริหารครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติครับ คำถามที่2นี้คือกรุงเทพมหานครได้มีการหารือกรมเจ้าท่าแล้วนะครับว่าพื้นที่เนี่ยที่ก่อสร้างพื้นที่อยู่ความดูแลกรุงเทพมหานครกรุงเทพมหานครสามารถดำเนินการได้เว้นแต่เรื่องของท่าเรือ ซึ่งถ้ามีการทำท่าเรือเนี่ยก็ต้องให้ กรมเจ้าท่าพิจารณานะครับในส่วนของการก่อสร้างท่าเรือซึ่งจะมีการลงทะเบียนกับกรมเจ้าท่าต่อไปครับ เพราะในส่วนก่อสร้างตรงนี้ยังไม่ถึงของการทำท่าเรือครับ
ขอบคุณท่านรองผู้ว่าครับ ท่านนภพลคำถามต่อไปครับ
ครับท่านประธานนะ ถ้าท่านบอกก่อสร้างได้ พอดีเดี๋ยวผมหา เกี่ยวกับพรบท่านประธานนะซึ่ง เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงท่านประธาน ว่าท่านสามารถทำได้เพียงใดหรือไม่ท่านประธานผมขออนุญาตนะ ขอคำถามเดิมท่านประธานนะเพราะยังไม่จบนะ <coughs> ถ้าคำนิยามท่านประธานนะของไอ้เกี่ยวกับการดำเนินการก่อสร้างเนี่ยเขาไม่นิยามเฉพาะเขตกทมท่านประธานเขานิยามกว้างมากๆท่านประธานของกรมเจ้าท่าในการที่จะดำเนินการในกรณีพวกนี้ท่านประธานครับ นะผมขออนุญาตนะขออนุญาตดูข้อพรบนิดหนึ่งท่านประธานว่า เนี่ยเขาหมายถึงท่านประธานนะ เขาหมายถึง ลำคลองทะเลสาบอะไรเยอะแยะท่านประธานนะและรวมถึงนะ รวมถึงทะเลด้วยท่านประธาน นะรวมเยอะเนี่ยบางถึงหมายถึงคลองแม่น้ำบึงอ่างเก็บน้ำทะเลสาบ อันเป็นการสัญจรที่ประชาชนหรือทะเลภายในน่านน้ำไทย หรือบนชายหาดของทะเลดังกล่าวท่านประธาน เขาไม่ได้บอกนะว่าท่านประธานว่าจะอยู่ในกรุงเทพมหานครพื้นที่กรุงเทพมหานครอะไรเขาไม่ได้บอกเลยท่านประธานเพราะข้อบัญญัตินี่มันเป็น กฎกระทรวงฉบับที่ 63 พ.ศ. 2537 ท่านประธาน ออกตามความในพระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทยพุทธศักราช 2504 2456 ครับท่านประธาน ตรงนี้ท่านประธานนะ มันเป็นการยืนยันได้ว่าไม่ว่าจะเป็นน่านน้ำไทยท่านประธานไม่ว่าจะเป็นของใครก็ตามท่านประธานหากทำ ติดลำคลองหรือน่านน้ำหรืออ่างเก็บน้ำพวกนี้ต้องขออนุญาตกรมเจ้าท่า ท่านตอบว่าเป็นของในกรุงเทพมหานครคงไม่ใช่ยาท่านประธาน นะแล้วถ้าเกิดมีคนร้องขึ้นมาท่านประธาน นะความเสียหายเกิดขึ้นนะเพราะตอนนี้เราเซ็นสัญญาไปแล้วท่านประธาน 1,620 ล้านบาท ถ้าเกิดมีอันเป็นไปท่านประธานใครรับผิดชอบผมเรียนถามท่านประธานงี้ แล้วอีกทีท่านประธานผมขอต่อเนื่องท่านประธานอ๋อคำถามที่3เลยจะหมดเวลาแล้วท่านประธาน คือการขออนุญาตนะท่านประธานที่กรมเจ้าท่าไม่ขออนุญาตท่านประธานฉบับที่3ผมเรียนท่านประธานงี้นะที่ผมอ่านเมื่อสักครู่ท่านประธาน เป็นฉบับที่3นี่เป็นการเจ้ากรมเจ้าท่าขอเอกสารเพิ่มเติมฮะ ขอเอกสารจากหน่วยงานเพิ่มเติม หน่วยงานส่งเอกสารเพิ่มเติมให้ทำไมกรมเจ้าท่าไม่อนุญาตท่านประธานทราบไหมครับ เพราะว่าการขออนุญาตท่านประธานการทำเขื่อนการทำอะไรหน้าที่ของเอกชนเนี่ยเขาต้องได้รับความยินยอมจากเอกชนที่จะทำ แนวหน้าที่เขาด้วย เพราะมีผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมมีผลกระทบการ ในพื้นที่ของเขาท่านประธานในกรณีเช่นเดียวกันผมเรียนถามนิดนึงว่าการที่ท่าน ทำหนังสือฉบับที่3เนี่ย แล้วกรมเจ้าท่าขอเอกสารเพิ่มเติมและท่านยื่นเอกสารเพิ่มเติมเนี่ยเอกสารเพิ่มเติมที่ยื่นเนี่ย เป็นรายชื่อของ เจ้าของ นะเจ้าของที่ดินบริเวณดังกล่าวหรือไม่แล้วท่านได้ยื่นหนังสือจากเจ้าของที่ดินที่มีผลกระทบในการสร้างเขื่อนตรงแนวที่ท่านสร้างนะทุกแปลงแล้วหรือไม่ครับท่านประธานขอบคุณครับ
เชิญฝ่ายบริหารครับคำถามที่3ครับ
ขออนุญาตท่านประธานอธิบายประเด็นที่2ก่อนนะครับคำถามที่2ที่เมื่อกี้เรียนว่าที่ขอ ทำไมพื้นที่กรุงเทพมหานครไม่ต้องขอกรมเจ้าท่าจริงๆผมอาจจะอธิบายสั้นไปขอขยายความหน่อยนะครับพื้นที่ก่อสร้างของโครงการเนี่ย 2,735 ไร่เนี่ย ซึ่ง กรุงเทพมหานครได้ตามมติครม.นะครับให้รับมามอบดูแลในการป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งทะเลนะครับนั้นเป็นพื้นที่เฉพาะของโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่กรุงเทพมหานครดำเนินการตามเจตนารมณ์ของมติครม.ครับก็เลยกรมเจ้าท่าก็พิจารณาแล้วว่าก็ ไม่จำเป็นต้องมาขอกรมเจ้าท่าถ้าไม่เกี่ยวข้องกับท่าเรือนะครับส่วนประเด็นที่2ที่การ ในส่วนด้านหน้าที่เราทำเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ของเขตกทม.ขณะเดียวกันเมื่อกี้ทางทีมงานบอกว่าตอนเรารับการยินยอมหนังสือยินยอมจากเจ้าของที่ที่อยู่หน้าท่าหมดแล้วครับ
ขอบคุณท่านรองผู้ว่านะครับตอบครบนะครับ3คำถาม ท่านนภาพล
คือเขาถามนะขออนุญาตนิดนึงท่านประธานขออนุญาตนิดเดียวนะที่ท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่าตอบท่านประธานนะ คือท่าน การสร้างทุกอย่างท่านประธานดำเนินการไม่ใช่เฉพาะท่าเรือขออนุญาตท่านประธานครับ ผมเรียนท่านประธานงี้ กรมเจ้าท่าเนี่ยเขาบอกสร้าง ทุกชนิดท่านประธานไม่ว่าท่าเรืออาคาร กำแพงขอหมดนะท่านประธาน นะ ถ้าท่านตอบอย่างนั้น สำนักระบายน้ำที่ทำบ่อบำบัดนะท่านประธานทำไมต้องขอล่ะครับไม่ใช่ท่าเรือนะบ่อบำบัดนะท่านประธาน ท่านก็ต้องขอฮะ ที่กาบ่อบำบัดที่ฝั่งธนช้าเพราะว่ากรมเจ้าท่าไม่อนุญาตให้เราทำในคลอง ท่านไปดูนะพรบตรงนี้ท่านประธานเนี่ยข้อบัญญัติเนี่ยกระทรวงตรงนี้นะฉบับที่63นะท่านไปอ่านให้ชัดเจน รายละเอียดข้างในเนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนนะ เดี๋ยวผมส่งให้ท่านประธานดูนะว่าที่บอกว่าเฉพาะท่าเรือจริงหรือเปล่านะครับ เพราะมันอยู่ในมือผมท่านประธานเนี่ยนะ ที่ท่านตอบเนี่ยคือเราต้องพูดท่านประธานที่ต้องนำมาพูดถึงท่านประธานเพราะว่าผมกลัวครับว่าหากความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยใครจะรับผิดชอบ ในกรณีพวกนี้ท่านประธานเพราะสภาเราได้อนุมัติ เป็น 100% ให้กับทางผู้บริหารไปแล้วท่านประธาน นะครับถ้าผู้บริหารอนุมัติไปแล้วผู้บริหารเอาไปทำแบบนี้ท่านประธานโดยไม่คิดถึงคำนึงถึงข้อกฎหมายและความเสียหายที่จะเกิดขึ้นท่านประธานนะ สภาเราก็ต้องร่วมรับผิดชอบด้วยนะว่าเราอนุมัติไปได้ยังไง ทั้งที่เอกสารที่เราก่อนอนุมัติเนี่ยเอกสารยังไม่ครบเลย มติครม.ยกเว้นยังไม่ให้เรามาเลยเขาบอกแต่ทำทันนะ จะทำทันภายใน EIA แต่จนแล้วจนรอดก็ทำไม่ทันท่านประธาน แล้วมาขั้นตอนมันเลยขั้นตอนมันบิดวิธีการขั้นตอนทั้งหมดท่านประธานนะฉะนั้นแล้วท่านประธานนะ สภาของเราแห่งนี้ท่านประธานนะเราก็ต้องตรวจสอบนะและเพื่อจะได้ดำเนินการความเสียหายที่เกิดขึ้นมันไม่น่าจะต้องเกิดขึ้นในกรณีแบบพวกนี้นะในอนาคตด้วยครับท่านประธานขอบคุณครับ